แฟชั่นแองเจลิกทุกคน โอ้โหใหม่กางเกงปีกนกทองครับผม ก็ที่อ่าผมได้ใส่โชว์ไปแล้วนะ มา วันนี้ก็ได้เอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วนะทุกคนก็ตั้งแต่วันที่เอ่อสิบเอ็ด มกราถึง ยี่สิบสอง มกรานะ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยแล้วกันครับ อันนี้ผมมาทุกคนเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ ว่าผมจะได้เท่าไหร่นะทุกคนผมจะหมดเพชรที่เท่าไหร่นะ ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า เพชรนะทุกคนก็มาเป็นในเอ่อตู้ Lucky Royale นะทุกคนโอเคปะก็อันนี้ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดทรัพยากรอยู่นะครับ เข้าไปดูว่าผมนี่ครับผมกางเกงนะครับ ผู้ชายนะทุกคนแล้วก็ผู้หญิงนะครับ แต่แต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบผู้ชายแล้วก็ตัวเดียวใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ แต่อันนี้ก็จะแยกแล้วนะ ผู้ชายผู้หญิงครับมีผ้าปิดปากด้วยนะทุกคนแล้วก็ปีกครับผมเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าเอฟเฟกต์นะทุกคนเป็นปีกนะเวลหนึ่งเวลสองเวลสามครับผม แล้วก็มี ice wall ครับผมเป็นแบบสีทองปีกนกนะทุกคนโอเคครับผม แล้วก็มีโทเค็นด้วยนะ มาสดก็เนี่ยยี่สิบโทเค็นเลยนะ มีกล่อง skin ปืนครับผมบัตรข้างห้องนะทุกคน แล้วก็ใครที่ได้อ่าโทเค็นเนี่ย ก็เอาโทเค็นเนี่ยไปแลกได้นะครับ ไปแลกเป็นเอ่อนี่ กางเกงครับผมเก้าห้าครับผมของผู้ชายนะ ของผู้หญิงเออเจ็ดห้าครับผมผ้าปิดปากยี่นะ แล้วก็ปีกเออกระเป๋านะยี่เหมือนกันนะครับ ice wall ก็ยี่นะครับ แล้วก็ตั๋วสุ่มนะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะครับ ผมมากระดวงอยู่แล้ว ผมเอ่อคนอื่นไม่รู้ว่าหมดเท่าไหร่นะ แต่ผมมากระดวง ผมขอไม่เกินร้อย <laughs> ผมขอไม่เกินร้อยนะครับหนึ่งครั้งนะครับสิบเก้าเพชรนะครับเอ่อสิบครั้งก็ร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรนะ ผมว่าหมุนทีละเอ่อสิบครั้งเนี่ยคุ้มกว่าเยอะนะครับ ถ้าหมุนอ่านั่นแหละ คุ้มกว่าเยอะ โอเคผมมาขอลองเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ไป ยังไง ยังไงทองเลยหรือเปล่า นี่ถ้าแบบมาปุ๊บคือได้ปีกนกทองเลยเนี่ย คือแบบต้องมีลงมีล็อกแหละจริง <laughs> โอ้ไม่มาให้ผม หมุนต่อครับผม อืมยังนิ่ง ยังนิ่งอยู่ จังหวะนี้ยังนิ่งอยู่ โอ้โหไม่มาเลยอ่ะทุกคนดูดิ ไม่มาเลยครับ มันต้องแบบมีสูตรหน่อยแล้วล่ะ จริง จริง มา ขออีก มาให้ผมหน่อยเถอะ ขอโทเค็นก็ได้ โทเค็นยี่อ่ะ ขอยี่ยี่ก็ได้ อุ้ยสองโทเค็นถือว่าเยอะอยู่นะทุกคน เพราะว่าดูดิ มาทีละหนึ่งโทเค็นอ่ะสองโทเค็นนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ โอเคครับผม เนี่ยโอ้โห ทองอะไรทองทองแบบไม่มีเลย ปีนี้มันปีของผมไม่ใช่เหรอ จริง ปีนี้มันปีของผมไม่ใช่เหรอทำไมแบบนิ่งจังเลยอ่ะ นิ่งจังเลยอ่ะ ผมหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย นิ่งจัดเลย นี่ผมจะแบบ เอ่อ skip แล้วนะ แบบกด run ไปแล้วนะ ไม่ไม่ลุ้นแล้วนะ ผมจะไม่ลุ้นแล้วนะวิทองทุกคนมีหนึ่งอันทองครับผม เรามาลุ้นกันว่าอะไร อะไร อะไรเอ่ย กางเกงปีกนกของผู้หญิงครับผม เป็นไง เป็นไง ปีกนกของผู้หญิงมาแล้วนะครับ ปีกนกของผู้หญิงใช้อยู่เจ็ดสิบห้าโทเค็นนะทุกคน อันนี้นะครับ โอเค ได้มาแล้วครับ ของผู้หญิงครับ ของผู้ชายเนี่ย เอ่อ เท่าไหร่นะ เจอเก้าเก้าเท่าไหร่เนี่ย เอาเก้าห้านะ ใช้เก้าห้าโทเค็นนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ เออสิบสองโทเค็นนะครับ ก็ขาดอีกประมาณ เอ่อสิบกว่าโทเค็นอะประมาณนั้นห้าสิบกว่าโทเค็นนะทุกคน โอเคครับผมมา เดี๋ยวขอกดรับก่อน ทำกดก่อนทุกคน ไม่มาเลย ไปหมุนต่อครับผมเจ็ดครั้งแล้ว เจ็ดครั้งแล้ว ไม่ทองครับ ไม่มีทองก็รันไปเลย มีทอง มีทอง เหมือนจะมีทอง นิ่งตึ๊บเลยครับผม หมุนต่อ หมุนต่อ มีไหม ไม่มีเลยทุกคน ไม่มาจริงๆครับผม แบบ เฮ้ย เอาอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อไอวอลครับผม ไม่เป็นไร ได้ไอวอลก็ยังดี ก็ก็ก็ยังดีครับ ที่ได้ไอวอลนะโอเคครับผม หกสิบสี่เอ่อหกสิบสี่โทเค็นแล้วนะทุกคน ก็ตอนนี้ดวงก็หนึ่งร้อยดวงแล้ว ดวงเต็มแล้วนะ คือแบบดวงเต็มแล้วนะ ตอนนี้นะครับ หมุนต่อครับผม ต้องมา ของมันต้องมีจริงๆ ไม่มีไม่ได้ ของมันต้องมี ไม่มีไม่ได้ ไม่มาจริงๆอ่ะทุกคน ดวง ดวงผมน่าจะใช้ไปหมดแล้วจริงๆนะ ดวงผมน่าจะหมดแล้วจริงๆ ไม่มาเลยอ่ะ แบบนิ่งตึ๊บเลย ถ้ามีทองทองให้ลุ้นนี่คือดีมากเลยนะ แต่ทองมันไม่มีแล้วอ่ะ โอเคนะ เอ่อ อีกรอบนึงเนี่ย ขอแบบ เออสิบโทเค็นก็ได้ เออสิบเอ็ดโทเค็นก็ได้ ถ้าได้ เออสิบเอ็ดโทเค็นเนี่ย เราก็จะไปแลกชุดได้นะ เอ้ย แลกกางเกงของผู้ชายได้นะครับ ตอนนี้ผมมีไปเอ้ยโทเค็นแล้วนะ หมุนไปสิบสามครั้งครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะคำนวณด้วยว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะครับ มา มาไหม มาไหม มาให้ผมหรือเปล่า นิ่งตึ๊บ นิ่งตึ๊บครับผม เหลือแค่ห้าโทเค็นเท่านั้นครับผม ผมขาดอีกแค่ห้าโทเค็นเท่านั้นนะ ไป อีกห้าโทเค็น จังหวะนี้อีกห้าโทเค็น อุ๊ย ทอง อย่าบอกนะว่ามา ปีกนกทอง ปีกนก ปีกนกต้องมา จังหวะนี้ยังไง มาหรือเปล่า ถามจริง ถามจริง <laughs> โอ้โห ได้ของผู้หญิงอีกแล้วครับทุกคน แต่ไม่เป็นไร เราได้โทเค็นครบแล้วนะ เก้าสิบเจ็ด โทเค็นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปคูณดูนะครับว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะ เอ่อ เท่าที่ดูเนี่ย สิบห้า ครั้งใช่ไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ผมหมดไป สองพันหกร้อยแปดสิบห้า เพชรนะทุกคน สำหรับอันนี้นะ ได้ก็ได้กางเกงผู้หญิงครับผม แล้วก็นี่กางเกงผู้ชายแลกเปลี่ยนเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยใช้เลยแล้วกัน อืม เรียบร้อยผมได้ถาวรแล้วเป็นไงใส่สักทองครับผม เท่ๆครับผม เท่ๆคูลๆ อ่า ชุดผู้หญิง ไอ้กางเกงผู้หญิง อ่า อันนี้ผมก็มีแล้วนะ ชุดผู้ชายนี่เป็นไงเท่ๆหล่อหล่อเท่นะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะทุกคนเป็นไงผมได้แล้วนะครับ แล้วก็โกลรอยัลนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะ เป็นเอ่ออ่าสายฟรีนะทุกคนนี่ แฟชั่นนะครับพ่อหนุ่มหน้ามนนะครับทุกคนเป็นไงพ่อหนุ่มหน้ามนหมุนเลยแล้วกัน หมุนเลยแล้วกันนะโอ้ยไม่มาครับ มาไหมไม่มาครับ ไม่มา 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 เออเดี๋ยวขอพักก่อน ขอพักก่อน ไม่มาคือแบบเก้าเก้าสองแล้วนะ ไม่มาให้ผมเลย อีกรอบนึง ไม่มาครับผม งั้นเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะทุกคน ก็อันนี้ก็มีระยะเวลาเนี่ยเกือบแบบสองเดือนกว่าเลยนะหกสิบเก้าวันนะอันเนี้ย อันนี้คือหกสิบเก้าวันเลยนะ แบบยาวๆไปเลยนะ เออ ยาวไหมทุกคน อ่า แล้วก็มีเอ่อกิจกรรมสายฟรีอีกหนึ่งกิจกรรมนะทุกคน เนี่ยทุกคนเอ่อฉลองวันเด็กนะครับ แจกเอ่อเซตกอไก่กุ๊กกุ๊กนะครับ ก็มาเอ่อกิจกรรมนี้มาตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วนะทุกคนก็ลากยาวไปน่าจะถึงวันที่เอ่อสิบสี่ สิบห้าเนี่ยแหละทุกคนแล้วก็วันที่สี่นะครับ login นะรับไม้เบสบอลวันเดียวเท่านั้นนะทุกคนเป็นเอ่อ skin ไม้เบสบอลนะครับ แล้วก็เอ่อตั้งแต่วันที่เจ็ดไปถึงวันที่สิบห้ามกราเนี่ยก็รับตัวละครนะครับเป็นเอ่อ login นะรับตัวละครฟรีนะทุกคนเป็นเป็นจำเอ่อ เป็นจำกัดเวลานะทุกคนนะแล้วก็มีเอ่อทำภารกิจรับ skin ด้วยนะ เป็น skin เอ่อกระเป๋านะ แล้วก็ skin ปืนนะ อันนี้ผมก็รับไปแล้วนะครับ นี่แล้วก็มีแอบแจกนะทุกคน นี่ นี่นะทุกคนก็วันที่เอ่อสิบสี่นะครับ วันเด็กนะครับ อย่าลืมนะ มารับนะครับถาเอ่อถาวรเลยนะ นี่เท่ๆครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เอฟเฟกต์สายฟ้าครับผมเป็นไง เออแล้วก็อันนี้ก็เป็นภารกิจรายวันนะทุกคนก็คือเอ่อลงไปเล่น Booyah นะครับ ลงเล่นเอ่อเก็บนาทีนะยี่เอ่อยี่ห้านาทีเจ็ดห้านาทีนะครับ แล้วก็ลงเล่นกับเพื่อนสองเกมนะครับ login หนึ่งนะ ก็จะได้โทเค็นไปนะ ได้โทเค็นเนี่ย ก็เอาไปแลกได้นะครับ นี่อันนี้ก็ลงเล่นเหมือนกันนะทุกคนนี่เล่นโหมดเอ่อ เค วี เค ที่เพิ่งแบบรีมานะทุกคน แล้วก็เล่นเอ่อ เค วี เค หกเกมนะทุกคน ตอนนี้ผมเล่นไปแล้วหนึ่งเกม อ่ะก็จะได้โทเค็นครับ โทเค็นเนี่ยก็จะเอาไปแลกได้ด้วยนะทุกคน นี่ก็คือร้านค้าแลกเปลี่ยนครับผม เป็นชุดของผู้หญิงนะ นี่เป็นงานน่ารักมากทุกคน น่ารักไหม เอ่อมีชุดเอ่อห้าชิ้นครับผม มีห้าชิ้นนะเครื่องกางเกงรองเท้า แล้วก็แว่นตานะครับ แว่นตาแบบแบ๊วจัดเลยทุกคน แล้วก็ทรงผมนะ หมวกครับผม หมวกผมนะ นี่เป็นไง หัวเป็ดเหรอ อันนี้ไก่เหรอ ลูกไก่ น่าจะลูกไก่มากกว่านะครับ งานน่ารักครับทุกคน น่ารักคินุอโนเนะ โอเคครับผม ก็อย่าลืมนะสายฟรีนะครับ ไม่น่าพลาดอยู่แล้วนะ ตอนนี้ผมก็ได้เอ่อสิบเจ็ดโทเค็นแล้วนะ ใช้ยี่สิบห้าโทเค็นในการแลกนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนอย่าลืมนะครับ อย่าพลาดนะปีกนกทองนะครับ บอกเลยว่าถ้าพลาดแล้วนี่คือแบบพลาดเลยนะทุกคนโอ้ยกว่าจะเอากลับมากว่าจะมาทั้งทีนะ แล้วก็มีเอฟเฟกเอฟเฟกด้วยนะ เวลาเราวิ่งนะครับ มีเอฟเฟกวิบวับเลยนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไปละครับทุกคน